สวัสดีค่ะ พี่ๆวันนี้นกพามาชมรถที่อยู่ในโกดังของเรานะคะ โกดังที่บอกก็คือจอดอยู่ที่สาขาบางนาเช่นเคยนะคะ เป็นรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะคะ วันนี้มีโอกาสได้พาพี่ๆเข้ามาชมรถหรูภายในโกดังนะคะ ที่มีจอดตอนนี้รถเหลือน้อยแล้วนะคะ ปกติเนี่ยรถเบนซ์รถ บี เอ็ม เราจะมีเป็นแบบ สิบยี่สิบ คันเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยลูกค้าก็จับจองกันไปแล้วนะ อย่างพวกรถเบนซ์พวกนี้นะคะ ก็มีจองแล้วเนาะจองกันไปแล้วนะคะ ไม่เห็นราคาในสต็อกแล้วเนาะแล้วก็ที่มีรถเบนซ์ว่างอยู่ก็จะเป็นคันนู้นนะคะโน่นสองเก้าห้าเจ็ดอ่ะเดี๋ยวนกพาไปชมกันนะคะรถตู้เอาผาดก็ยังมีนะคะยังเหลืออยู่นะคะสามคันเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานั่นเองนะคะในส่วนของรถตู้เอาผาดปี สองพันสิบเก้า นะเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะพี่เป็นไฮบริดด้วยนะของตัวเอาผาดนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูรถเบนซ์กันนะคะคันนี้ รถเบนซ์คันนี้นะคะบอกเลยว่าราคาไม่ถึงล้านนะราคาไม่ถึงล้านนะคะพี่คันนี้ตามสไตล์สวยหรูหรานะคะเป็นรถเบนซ์นั่นเองนะนี่ป้ายโชว์สวยขนาดนี้เลยนะคะสีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้เนี่ย <coughs> เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะเป็น อี สามห้าศูนย์ อี นะ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน กิโลนะคะพี่คันนี้เนี่ยเอ่อแทบไม่มีเฉี่ยวชนเลยนะตัวรถนี่สวยเลยนะคะ แล้วก็ราคาของเรานะคะขายอยู่ เก้าแสนสองหมื่น บาทนะคะคันนี้เนาะ เก้าแสนสองหมื่น บาทใครอยากได้รถเบนซ์ปี สองพันสิบเก้า สีบรอนซ์เงินคันนี้ไปใช้งานนะคะสอบถามนกเข้ามาได้นะคันนี้ยังว่างอยู่นะคะพี่ๆยังว่างอยู่สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะคะจองเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะจองเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นซื้อสดไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่าพี่ๆต้องการจัดไฟแนนซ์นกมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้พี่ๆด้วยค่ะมีหลายธนาคารเลยนะคะก็นะตามสไตล์รถเบนซ์ใครอยากได้คันนี้แจ้งมาได้นะคะ เก้าแสนสองหมื่น บาทนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวถัดมานะมีนำเสนออีกหนึ่งคันค่ะนะคะเป็นรถ บี เอ็ม นะเป็นรถ บี เอ็ม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะอ่ะเดี๋ยวดูป้ายทะเบียนหน่อยอ่ะคันนี้เลยนะแปดหนึ่งหนึ่งหกนะคะคันนี้ เอ็กซ์ วัน นะ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน นะปีผลิตเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่ๆนะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน กิโลนะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน กิโลนะคะคันนี้ขายอยู่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะคะหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน คันนี้นะคะที่จอดคู่กันสองคันนะคะขายไปแล้วนะคันคันข้างๆขายแล้วนะคะพี่ๆเดี๋ยวรอล้างขัดเคลือบนะคะรอคุณลูกค้ามารับกลับบ้านนะคะส่วนคันนี้ยังว่างอยู่นะคะส่วนคันนี้ยังว่างอยู่สามารถจับจองกันได้นะคะพี่ๆสำหรับตัวเอ่อ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน นะคะคันนี้เป็นเอ่อเครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินคันนี้ ดีเซลใช่ไหมอ่ะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะพี่นะ สามจุดศูนย์ นะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะคันนี้อ่ะใครอยากได้สอบถามได้เลยนะคะใครอยากได้สอบถามได้เลขไมล์แสนหกหมื่นหกพันกิโลนะแสนหกหมื่นสองพันกิโลนะคะเป็นรถปีสองพัน ยี่สิบเอ็ดนะจดยี่สิบเอ็ดแต่จริงๆรถเป็นปียี่สิบนะคะประมาณนี้นะคะขายกันเลย หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหกพัน นะคะนี่เทียบดูสองคันนี้นะคันนี้ขายแล้วนะคันนี้ปิดการขายไปแล้วนะคะรถสวยเหมือนกันเลยนะคะรอล้างขัดเคลือบทำสปาภายในอีกทีหนึ่งนะคะก็ส่งมอบรถสวยๆให้กับพี่ๆได้เลยนะคะแต่ว่าคันนี้ยังว่างอยู่นะรอพี่ๆมารับกลับบ้านไปใช้งานนะคะใครอยากได้ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน คันนี้นะคะปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะคือมันเป็นปีจดนะพี่นะโอเคนะคะร้าน เจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะคะก็สนใจก็สอบถามนกเข้ามาได้เนาะอ่ะแล้วก็มีนำเสนออีกหนึ่งคันนะคะมาในส่วนโซนของตัวรถตู้นะเป็นรถตู้ครอบครัวดีกว่านะคะก็จะมีตัวฮุนไดนะคะเข้ามาอีกหนึ่งคันนะฮุนไดคันนี้เป็นรุ่นอะไรนะเอ่อ อ่ะโอเคนะนกก็จำไม่ได้เพราะรถเพิ่งมาแล้วก็แอดมินก็จำไม่ได้ไม่มีใครจำได้นะคะ โอเคขอกุญแจหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน คันนี้รถเพิ่งมานะคะพี่อ่ะเดี๋ยวพาชมรอบคันไปก่อน นะว่าตัวรถมีร่องรอยตรงไหนบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราพาชมภายในกันคันนี้เห็นลูกค้าเอ่อสนใจกันเยอะนะเพราะว่าก่อนหน้านี้นกเห็นพี่ๆเซลล์เขาก็เอ่อมีลูกค้าเข้ามาดูรถกันนะคะพี่เพราะว่ารถเพิ่งมานะ เอ่อ Starlex นี่เป็นไงแกรนเหรอแกรนหรืออะไร แกรนสตาร์เล็กนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันนะคะด้านของตัวคอนโซลก่อนดีกว่า นะคันนี้ราคายังไม่มานะคะคันนี้ราคายังไม่มานกพาพี่ๆมาดูรถก่อนนะคะก็มีร่องรอยอ่านิดๆหน่อยๆตามนี้นะนี่นะคะก็เป็นรถมือสองเนาะก็สภาพตามนี้เลยนะคะนี่ภายในนะคะก็คอนโซลสีดำตัดด้วยภายในที่เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะก็ตามสไตล์ฮุนไดเช่นเดิมนะคะก็เป็นรถสวยๆแบบนี้นะเป็นรถที่สภาพก็ ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะตัวเลขไมล์นะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กิโลนะคะพี่อันนี้ก็เป็นไมล์แท้นะคะไมล์แท้เลยนะคะเราไม่มีการตัดต่อกอไมล์นะคะพี่ๆใครอยากได้สอบถามได้มีเข้ามาคันเดียวนะคะรอบนี้มีเข้ามาคันเดียวนะอ่ะเดี๋ยวดูในโซนของ ผู้ นั่งกันหน่อยนะคะนี่เป็นประตูไฟฟ้าด้วยนะคะโอ้ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะเพราะปรับเบาะเลื่อนไปใช่ไหมอันนี้ อ่ะปรับเบาะเลื่อนไปนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะในส่วนของผู้นั่งนะอ่ะขึ้นไปให้ดูเบาะแถวหลังหน่อยค่ะ นะนี่นะคะคันนี้ราคายังไม่มานะคะพี่ๆถ้าใครสนใจก็รอราคามานิดนึงนะคะรอราคามานิดนึงคิดว่าวันสองวันนี้แหละราคามาแน่นอนนะคะเดี๋ยวราคามาแล้วนกจะไลฟ์สดแจ้งอีกทีนึงนะคะพี่ๆก็มีม่านบังแดดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีจอให้ด้วยนะนี่จอ
แบบกดแบบกด
เออมันแบบกดกดยังไงเอ่ยนี่เหรอ อ่ะโอเค
เปิดสวิตช์ก่อน
อ๋อต้องเปิดสวิตช์ก่อนโอเค อ่ะ โอเคนะอ๋อตัวจอแบบกดแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็เหมาะกับรถครอบครัวนะคะมีแอร์พร้อมเลยนะ
แอร์เย็นมาก
ตัวแอร์เย็นเฉียบนะเออพี่แอดมินเขาบอกนะคะเพราะว่าเขาเอาไปทำรีวิวกันมานะคะคันนี้นะคะก็ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เนาะ อ่ะเดี๋ยวขอดูสำเนาเล่มหน่อยนะคะ
เครื่องสองจุดห้าดีเซล
อ่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะเป็นเครื่องดีเซลเนาะนะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะนี่ตัวสำเนาเล่มนะคะบ่งบอกชัดเจนนะคะ <coughs> นะปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะเป็นเอ่อเครื่องดีเซลนะคะก็ใครอยากได้สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะมีรถเข้ามาแค่คันเดียวนะคะพี่ๆมีรถเข้ามาแค่คันเดียวนะคะของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่านะก่อนส่งมอบเราทำการล้างขัดเคลือบนะคะทำสปาด้านในให้นะคะแล้วก็ตัวที่เป็นคราบๆเราก็จะเช็ดออกให้เท่าที่เช็ดได้นะคะพี่ตัวด้านในเนาะ อ่ะ นะ ดูรอยรอบคันกันหน่อยนะคะตัวรอยที่เห็นชัดๆก็จะมีแบบเป็นรอยเอ่อขนแมวนะคะพี่ๆรอยขนแมวนิดหน่อยนะตามสไตล์รถสีดำนะคะด้านหน้าก็สวยเลยนะคะเป็นแบบนี้นะตาสัญลักษณ์คุณได้นะเลข ป้ายก็สี่ เก้าสี่เจ็ดเจ็ดนะอ่ะด้านนี้มีรอยนิดหน่อยนะคะนี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเพราะรถมันอยู่ในโกดังนะนกก็ไม่ได้ขยับนะก็ตามนี้เลยนี่มีรอยเราเขียนเอาไว้นะเราเราจะวงเอาไว้เพราะว่าเรามีใบเคลมนะคะมีใบเคลมให้เนาะตัวด้านหลังนะคะก็มีรอยตรงนี้นิดนึงตรงฝาถังน้ำมันมีรอย เอ่อขีดๆเหมือนเหมือนไม่ได้เข้าเนื้อเท่าไหร่ นะ
ครับกระจาง
อ่ะขัดก็น่าจะจางนะคะด้านหลัง อ่ะ ดูหน่อยนะด้านหลังไม่ใช่ไม่ใช่แบบออโต้เนาะ ด้านหลังแบบเปิดนะคะแบบเปิดอ่าแบบเปิดดึงขึ้นนะคะมีม่านให้ปกตินะคะนี่ด้านหลังโอ้ก็ดันมาถึงจนจนสุดเลยเบาะมันตัวนี้มันปรับได้ไหม
ปรับได้
ได้ปรับปรับดันเข้าได้ใช่ไหมอ่ะก็จะได้ไว้เก็บใส่สัมภาระอื่นๆได้นะคะตัวเบาะก็ปรับได้อันนี้พี่เขาที่เขาไปรีวิวเขาปรับเบาะดันออกมานะคะก็เลยจะดูเหมือนว่าเต็มด้านหลังแบบนี้นะคะส่วนประตูท้ายก็ไม่ได้เป็นแบบปุ่มอัตโนมัตินะก็คือ
มันนวลนะ
เอ่อเป็นแมนนวลนะคะเปิดปิดแมนนวลนะคะคันนี้เนาะ อ่ะ โอเคนะคะ อ่านะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับรถ Hyundai นะคะ Grand Starex คันนี้นะโหชื่อชื่อเท่มากนะคะสีดำนะคะก็รถเพิ่งมาเลยนะคะเป็นรถหมดสัญญาเช่าเป็นรถปลดระวางนะคะใครอยากได้ Hyundai คันนี้นะคะติดต่อสอบถามนกเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นั่นเองนะคะสำหรับ Hyundai คันนี้นะและก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน นะและรถเบนซ์นะคะและที่พลาดไม่ได้เลยนะคะก็จะเป็นรถตู้เอาผาดของเรานั่นเองนะคะมีให้เลือกสามคันด้วยกันนะคะฝากพี่ๆ ใครที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาดูรถนะคะติดต่อนกได้เลยนะคะก็ถ้าอยากได้เข้ามานัดดูรถกันของจริงได้ที่โกดังนะคะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะแล้วก็ฝากรอติดตามด้วยค่ะว่าคลิปหน้าเราจะพาไปดูรถรุ่นไหนกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ